ใหม่เปิดสาขาใหม่เครื่องสม้างโพลาเปิดสาขาใหม่ ที่ห้างทาวสแว์แควชั้นสองโพลาเครื่องสำอางที่ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนดูมีชีวิตชีวาโพลาบริษัทเครื่องสำอางระดับพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นยังเปิดโอกาสให้ทุกท่านมาร่วมเป็นหนึ่งในธุรกิจของเราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจโพลาคุณจะมีโอกาสเป็นมืออาชีพทางด้านความงามบริษัทจะส่งเสริมทักษะด้านงานขายให้คุณฟรีโดยไม่มีข้อผูกมัดและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นฉลองเปิดตัวสาขาจะ กัมอบส่วนลดพิเศษมากมายณโพลาช็อนปะห้างทาวสแควร์ชั้น2ตลาดนัดจะุจักเร็วๆนี้เครื่องสำอางโพลาจะจำหน่ายโดยคุณจ๋าโพลาโทร0 8 1 3 4 3 5 7ห2หรือดูรายละเอียดได้ที่ w w w p o l a r c o t h